ไปไปไปขับรถไป ช่องนี้มีแต่ความสุข
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่นิดยานะครับ นี่คือกรุ๊ปของเรา นี่เป็นแนวเต็นท์ของเรา โอ้ มีเจ้าบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ อันนี้ของป๋ากบนะครับ ป๋ากบมาในธีมอินเดียแดงเลยนะครับวันนี้
14
ป๋า
8 ที
มาในธีมอินเดียแดงเลยนะวันนี้
จัดเต็ม
นอนกันกี่คน
2-3 คน
กะแบบ กิ้งทั่วเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โห รายการสุดยอด วันนี้ นี่ครับตัวนำทีมวันนี้ ออกมาตั้งกี่โมงวันนี้
ตี 5ครับ
ออกมาตี 5ถึงกี่โมงเนี่ย
ถึง9 โมง
อู้ แค่นครปฐมนะ
ใช่
โอ้ พี่มับ
เสียเวลาตรงทางมัน
ใช่ใช่ใช่ ที่เราเป็นห่วงกันนั่นอยู่พวกไอต้าอยู่จะมาเนี่ย อ๋อ อันนี้สปินนะครับแฟนสาวของพี่กบนะครับ วันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเราไปรวมตัว cooking กันที่นู่นนะ อันนี้ก็ private อยู่ใช่ไหมช่วงนี้ private นะ ช่วงนี้ private อยู่นะครับ เตรียมตัว อาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แคมป์ โอ้ดูครับทิว เด็กๆก็สนุก โอ้ ตัวนี้โคแมนเวอร์ชันใหม่นั้นตัวนี้ของอันนี้ของเสียโจ้ เสียโจ้ เสียโจ้อันนี้มาของเสียศักดิ์นะครับเป็นโดมอินเดียแดงสไตล์นะครับ มาแนวอินเดียแดงสไตล์ มันของป๋ากบนั่นแหละครับแต่ว่า จะไซส์คนละไซส์อันนี้น่าไซส์2 คน แล้วก็จะเป็น อุ้ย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  เฮ้ยอะไรอ่ะป๋า ไปแล้ว อันนี้ handmade ใช่ไหม นี่แหละครับป๋ากบทีมงาน ตัวตั้งตัวตีนะครับวันนี้ จัดเต็ม ไม่พลาดมีโต๊ะมีเตียงอ c เซสซอรี่เพียบ โอ้นั่นก็จะเป็นซุ้มทีมงานของเรานะครับเราที่ เราเซตไว้พื้นที่ก็ น่าเกือบ 3.5 คูณ เกือบ 10นะ เกือบ40 ตาราง บรรจุประมาณ30 ชีวิต นะครับ พื้นที่ตรงนั้นแหละครับริมแม่น้ำ บรรยากาศรอบๆ
เดี๋ยวผมจะซื้อตู้แอมแล้วก็ไป รอห้องไอ้กบเสร็จ เดี๋ยวผมจะไปเปิด
อยู่บนหุบเขานะครับไม่มีสัญญาณนะครับไม่มีคลื่นนะครับดูนี่กลุ่มไม่ใหญ่นะ ธรรมชาติก็กำลังสวย นี่ที่ไร่นี่เขาก็จะทำเหมือนปลูกผักนะ ปลูกผักขายนะ ก็เปิดทำโฮมสเตย์ด้วย สุดยอดครับวันนี้ น่าจะเป็นค่ำคืนที่ สนุกทีเดียวคืนนี้เรา